คือตกหนักมากนะตอนนี้คือแบบว่าตก แต่ดูในในวิดีโอมันจะไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ดูจริงก็คือแบบว่าตกแบบว่า ไม่เห็นทาง นายก็ถ่ายจากในบ้านนะคะนายยังไม่ได้ออกไปข้างนอก หนาวหนาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ่ายหน้าต่างเอาซะ นี่ น่าจะตกทั้งวันอะไรวันนี้เดี๋ยวก็มีโอกาสจะถ่ายข้างนอกให้ดูเนาะ ดูสิลมแรงไหมดู เพื่อนๆกัน